อะไรเป็นซื้อเมืองอะไรนะ
ไปตามบ้านเจ้าของรถนะ
ร้านโสพลนี่ไม่ใช่ตรงหลัง
ทำงานอยู่ที่ไหนประจำอ่ะ
ทำทำงานอยู่ไหนเราทำงานที่ไหนชื่ออะไรเราชื่ออะไรชื่ออะไร ฮะ ชื่ออะไร ฮะ
โอ้ยคอแห้งละ
เอากินกินเลยมั้งกินเลยมั้ง มึงยาวน้ำลายมาแป๊บกูเด้อช่วงนี้กระสือกำลังเป๋าไหน
เป็นม้าแข่งกันกำลังนี่เลยนะก็ รอจนตอนขนาดนี้
มันยังมีเหลือไหมอีกเหรอ
ใครเชื่อรอหมดแล้ว
อ่านี่ ข้อหารักทรัพย์
ครับไปรับของโจรเลยนะ
ของโจรนี่เป็นตรงนี้
ไอ้ที่รักรถนะ
อ่ารักรถ
นั่น
คนกินข้าว
เฮ้ยมอง
มองมองไงมองก็ เริ่มต่างแล้วเนี่ยเริ่มต่างแล้ว